เรื่องช่วยชีวิตชิวฉานเฟิงเพียงแค่เจ้าขอความช่วยเหลือจากข้าก็สิ้นเรื่องแล้ว หรือว่าเจ้าไม่เชื่อใจข้ากันฮะ เออผู้อาวุโสชิวสุย ไม่ใช่ว่าข้าไม่เชื่อใจท่านนะ แต่ว่าท่านช่วยเหลือข้ามามากพอแล้ว นอกจากนี้ท่านอาจารย์ของข้าถูกจองจำอยู่ในสุสานจักรพรรดิที่นั่นอันตรายเป็นอย่างยิ่งเลย ดังนั้นข้าจึงไม่อยากให้ท่านต้องเสี่ยงอันตรายเพื่อช่วยเหลือข้า แม้ว่ามันจะอันตรายแต่เทพสตรีเพียวเหมียวน่าจะช่วยได้นะ นางเก่งสู้ฟูเหลียนเซิงไม่ได้เลยอย่างนั้นหรอ เออผู้อาวุโสท่านหมายถึง เทพสตรีเพียวเหมียวเสร็จภารกิจแล้วข้าจะบอกเรื่องนี้กับนาง เจ้าไม่จำเป็นจะต้องเข้าใกล้สำนักมาลติการอีกต่อไปแล้ว เออผู้อาวุโสชิวสุยข้าจะขอบคุณท่านยังไงดี ฉู่เฟิงแม้ว่าเส้นทางสวรรค์จะเป็นสถานที่ซุกซ่อนไปด้วยภัยอันตราย แต่ข้าคิดว่าเจ้าควรจะเข้าไปข้างในนั้น หลังจากที่ช่วยชิวฉานเฟิงได้ข้าจะไปตามหาหวงฟู่ห้าวเย่วและรักษาเยียวยาจิตใจของเขา พอถึงตอนนั้นแล้วเราจะถามเกี่ยวกับเส้นทางสวรรค์นั่น ขอบคุณผู้อาวุโสชิวสุยมาก ข้าไม่ได้แก่ขนาดนั้นเรียกข้าว่าพี่สาวก็ได้นะ เออขอบคุณพี่สาวชิวสุย ท่านอาวุโสชิวสุยเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว พระราชวังของยอดเขาสายหมอก จงเปิดใช้งานค่ายกลเดี๋ยวนี้ ทำไมถึงได้มีเหล่าผู้อาวุโสจากยอดเขาสายหมอกมากมายถึงขนาดนี้นะ ภายในพระราชวัง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีทหารกำลังบุก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีทหารกำลังบุก ทิศตะวันออกเฉียงใต้มีทหารกำลังบุก ถ้าหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็รีบแจ้งให้ข้าทราบทันทีเลยนะ เจ้าอยู่ที่นี่อย่าไปไหนนะ ข้าจะไปด้วย ณ ทางเข้ายอดเขาสายหมอก ภูตมัจฉาเกตโลหิต วิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ และสัตว์อสูรหินจำแลง ไม่ใช่เพียงแค่หมู่เกาะสังหารอมตะเท่านั้น แต่ยังมีพวกตระกูลไตรปีศาจ ทำไมพวกมันถึงมาอยู่ที่นี่กันนะ นั่นไงล่ะ ฉู่เฟิงมันอยู่ตรงนั้น
นี่น่ะเหรอฉู่เฟิง ในที่สุดก็ได้เจอตัวจริงสักที ข้าก็คิดว่าจะเป็นชายหนุ่มที่น่าชื่นชม สุดท้ายแล้วก็เป็นไอ้ขี้ขลาดที่หลบซ่อนอยู่ในยอดเขาสายหมอกเท่านั้น เฮ้อเฮ้อออกมาเถอะ วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้าแล้ว
ฉู่เฟิง ข้าคือประมุขแห่งหมู่เกาะสังหารอมตะ มู่หลงเนี่ยคง ถ้าหากเจ้าคืนหอกมังกรเงินให้กับบุตรชายของข้า แล้วคุกเข่าขอร้องแล้วก็ ข้าจะไม่ทำอันตรายต่อผู้อื่น และละเว้นโทษแก่สหายแห่งยอดเขาสายหมอกนี้ มู่หลงเนี่ยคง เจ้าคิดว่าที่นี่คือที่ไหนกันฮะ อ๋อ เจ้าเป็นศิษย์ของเทพสตรีเพียวเหมียวสินะ ข้าไม่ได้สนใจเจ้าเลย แต่ฉู่เฟิงไม่ว่ายังไงวันนี้มันก็ต้องตายเท่านั้น ฉู่เฟิงฆาตกรอำมหิต มันก่อกรรมทำชั่วมานับไม่ถ้วนแล้ว ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น ข้าก็ต้องฆ่ามันให้จงได้ พวกเจ้าบุกโจมตียอดเขาสายหมอกให้ราบเป็นหน้ากองไปเลย ไปเลยไปเลย